สวัสดีค่ะ เจอกับสารพัดเมนูอร่อยทำกินกับ Ann อีกแล้วนะคะ วันนี้ Ann มีสูตรเด็ดเคล็ดลับมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ขอเสนอเป็นเมนูอาหารว่างค่ะ เชื่อค่ะว่าเป็นเมนูอาหารว่างที่หลายท่านจะต้องชอบแน่นอนเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีแล้วยิ่งผู้สูงอายุนะคะละลายในปากกันเลยทีเดียวค่ะ อยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าคืออะไรที่ Ann จะเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันวันนี้ นั่นก็คือเมอแรงค่ะ เป็นเมนูอาหารว่างที่ทำง่ายมากๆ และวัตถุดิบก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันค่ะว่าใช้อัตราส่วนเท่าไหร่แล้วไปดูกันค่ะวิธีขั้นตอนการทำทำยังไง ตามไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมทราบวัตถุดิบและอัตราส่วนไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะไม่ได้มีอะไรมากมาย งั้นเรามาเริ่มต้นลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะนั่นก็คือการนำไข่ขาวนะคะ มาตีให้ขึ้นฟูก่อนเลยค่ะตีให้ขึ้นฟูด้วย speed แรงที่สุดนะคะ เมื่อตีไข่ขาวขึ้นฟูตั้งยอดอย่างที่เห็นเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นเวลาสองนาทีนะคะ จากนั้นนะคะเราเติมครีมออฟทาท่าลงไปค่ะจำนวนหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ครีมออฟทาท่าลงไปค่ะ นี่ค่ะหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตีให้เนียนเข้าด้วยกันกับไข่ขาวค่ะ ตีไข่ขาวเข้าด้วยกันกับครีมออฟทาท่าเป็นเวลาหนึ่งนาทีนะคะ ก็จะตั้งยอดอย่างที่เห็นเลยค่ะท่านผู้ชมจากนั้นนะคะ เราค่อยๆเติมน้ำตาลลงไปค่ะ Ann ใช้น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ท่านผู้ชมสามารถใช้น้ำตาลทรายละเอียดก็ได้นะคะ เป็นจำนวนเท่ากันเลยค่ะ ปริมาณเท่ากันนะคะชั่งตวงตามอัตราส่วนที่ Ann แจ้งไปก่อนหน้านี้เลยนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ ใส่สักประมาณสามรอบนะคะใน speed แรง ค่ะตีเมอแรงจนนวลสวยอย่างที่เห็นเลยนะคะ ตั้งยอดเห็นไหมคะท่านผู้ชมตามนี้เลยค่ะ หมายความว่าเมอแรงของเราได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เราก็ตะล่อมเมอแรงของเรานะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปนำใส่พิมพ์แล้วก็หยอดกันค่ะ สวยงามเห็นไหมคะท่านผู้ชมนี่ค่ะเป็นเมอแรงที่ลงตัวมากๆเลยนะคะค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะท่านผู้ชมนั่นก็คือเรามาหยอดใส่พิมพ์นะคะให้เป็นรูปทรงของรูปแบบต่างๆแล้วแต่ท่านผู้ชมสะดวกเลยนะคะ Ann จะใช้หัวบีบเนี่ยค่ะแล้วก็ใส่ไปในถุงกรวยนะคะสำหรับบีบนะคะ Ann จะใส่เมอแรงที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไปแล้วเดี๋ยวมาดูผลงานกันค่ะว่ารูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะรองด้วยกระดาษไขนะคะ เพื่อสะดวกในการแซะเมอแรงที่หลังจากนำเข้าอบเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม Ann จะนำถุงกรวยใส่ไปในโถนะคะ เพื่อสะดวกเนาะแล้วนำเมอแรงที่เราปั่นแล้วเนี่ยค่ะใส่ลงไปค่ะ Ann ก็จะใส่ไปทีเดียวเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะหยอดให้เสร็จนะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ Ann ก็จะพยายามขยุ่มนะคะ ให้เขาลงไปด้านล่างนะคะ ตัวของเมอแรงเนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ ตามนี้เนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ตามนี้ค่ะ แล้วเราก็หยอดค่ะ หยอดตามรูปทรงที่เราต้องการเลยนะคะ Ann จะหยอดธรรมดาเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยเล็กใหญ่แล้วแต่ท่านผู้ชมสะดวกชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะฟูขึ้นอีกนิดนึงนะคะท่านผู้ชมตอนเราอบเนี่ยค่ะ พยายามหยอดให้ขนาดเท่าๆกันนะคะ เมอเรงของ Ann นะคะ จะเติมแต่งด้วยงาดำและงาขาวนะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะท่านผู้ชมเพื่อจะให้มีสีสันของเมอเรงดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ สูตรอื่นอาจจะไม่ใส่แต่ของ Ann เติมแต่งสีสันค่ะนี่ เมอเรงสีสันหน้าตาออกมาอย่างที่เห็นเลยค่ะน่าทานทีเดียวแต่จะน่าทานกว่านี้เดี๋ยวหลังจากอบเสร็จแล้วเรามาดูผลงานกันนะคะโอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนำเข้าเตาอบด้วยกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับการอบนะคะ เราต้องเตรียมเตาไว้ก่อน ห้า นาทีนะคะ ก็คือเปิดความร้อนอุณหภูมิ เก้าสิบ องศานะคะนำ
ใช้เวลาในการอบนะคะ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันเนาะ เข้าเตาอบเลยค่ะ ด้วยอุณหภูมิ เก้าสิบ องศาค่ะ จากนั้นปิดไว้ค่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมหลังจากอบผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะคะ เห็นไหมคะเมอเรงก็จะขึ้นมาสวยงามขนาดก็จะโตขึ้นอีกนิดหน่อยหลังจากที่เราได้หยอดไปนะคะ
ท่านผู้ชมคะ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีผ่านไปเรียบร้อยเรามาดูผลงานกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ผลงานสีสันของมะเร็งน่าทานมากๆเลยทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ น่าทานมากค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปพักวางไว้ให้เย็นแล้วเดี๋ยวมาดูผลงานหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้สเปตูล่านะคะ เซฟเบาๆค่ะ แล้วก็วางบนตะแกรงค่ะ เรียบร้อยค่ะวางไว้ให้คลายความร้อนนะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติด้วยกันค่ะ ว่ารสชาติจะลงตัวอร่อยแค่ไหนอย่างไรค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผลงานอย่างที่เห็นเลยค่ะ เห็นไหมคะ สีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะสำหรับเมอเรงงาของ Ann นะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับที่มาแบ่งปันกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะนี่ค่ะ ความกรอบเนี่ยลงตัวแน่นอนค่ะ อืม
กรอบมากกรอบร่วนเลยค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะเห็นไหมคะ สีสันด้านในของเมอแรงนะคะหน้าตา อร่อยมากค่ะ อืม อร่อยจริงค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมลองทำทานค่ะเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีแน่นอนค่ะเด็กๆเนี่ยจะต้องชอบแน่นอนเลยเป็นของหวานของว่างนะคะผู้สูงอายุก็ทานง่ายค่ะเพราะว่าละลายในปากกันเลยทีเดียวนะคะ อืม สุดยอดค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะก็อย่างที่เห็นเลยนะคะสูตรเด็ดเคล็ดลับสูตรเฉพาะของ Ann อาจจะไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนแต่ความอร่อยสุดยอดค่ะรับประกันความอร่อยทุกสูตรเมนูอาหารของ Ann เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Ann แบ่งปันสูตรเด็ดเคล็ดลับเมอแรงสูตรอร่อยของ Ann ค่ะลองไปทำทานดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ Ann ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะและฝากติดตามชมคลิปหน้ากันนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะและฝากกดติดตามกันด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Ann ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย